วันนี้นายกเรียกถกแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเปิดห้องสีเขียวตึกไทยคู่ฟ้าหารือเรื่องบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU ไทยกัมพูชาเกี่ยวกับกรอบเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลครับ
จากนั้นค่ะแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีแถลงยืนยันเกาะกูดเป็นของไทยไม่มีเหตุที่ทำให้เสียดินแดนเลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวพร้อมชี้แจงไปถึง MOU 2544 บอกว่าเป็นเครื่องมือหลักในการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชาผ่านคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิคไทยกัมพูชาหรือ JTC ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดตั้งชุดใหม่หลังเปลี่ยนรัฐบาลโดยพร้อมเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศค่ะ
ไม่จริงเลยค่ะไม่ฟังเสียงคัดค้านไม่จริงเลย วันนี้นะคะที่มาในวันนี้เนี่ยทุกคนตกลงกันอย่างง่ายดายและเข้าใจตามหลัก concept เดียวกันเลยว่า อันนี้คือข้อตกลงข้อเจรจาระหว่างประเทศ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสียงคัดค้านนะคะ วันนี้ที่ออกมาพูดให้พี่น้องประชาชนฟัง เพื่อจะอธิบายให้เข้าใจว่า MOU 1 ไม่เกี่ยวกับเกาะกูด ไม่เคยรวมเกาะกูดเกาะกูดเป็นของเรา อันนี้ชัดเจนนะคะ 2 MOU เป็นเรื่องของระหว่าง 2 ประเทศ เมื่อจะต้องการยกเลิกต้องเป็นการตกลงระหว่างประเทศ 3 เรายังไม่ได้เสียเปรียบ ในเรื่องของการตกลงอันนี้เลยนะคะ มันเป็นการที่ว่าตั้งแต่นานมาแล้วเนี่ยมีการขีดเส้น เราจึงสร้าง MOU ขึ้นมา เพื่อเปิดโอกาสพื้นที่ให้ทั้งสองประเทศ เจรจาและตกลงร่วมกันในผลประโยชน์ นะคะ แค่นี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเอาเรื่องของการเมืองมาทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยจะสั่นคลอน
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยและนายอนุทินชาญวีรกูลยืนยันตรงกันนะครับว่า MOU 2544 ยังไม่เคยมีมติครม.ของรัฐบาลชุดใดประกาศยกเลิกครับแล้วก็มองว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังมอบหมายให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสมัยนั้นไปเจรจาที่กัมพูชา 4 แล้วก็ตั้งคำถามถึงเจตนาการเคลื่อนไหวแล้วก็จุดกระแสการเสียดินแดนครับ
มันไปยกเลิกอะไรอ่ะยกเลิกสิ่งที่ไม่มีอ่ะมันจะไปยกเลิกอะไร คือให้ยกเลิกอะไรต้องถามมาให้ชัดถ้ายกเลิกว่าไม่ให้เสียเกาะกูดก็เกาะกูดก็เป็นของไทยอยู่แล้วจะไปยกเลิกอะไร ก็ต้องเอาให้ชัดว่าจะขอให้ยกเลิกอะไรเพราะรัฐบาลไม่ได้หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาดำเนินการเลยตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นที่เคลื่อนไหวเนี่ยเพียงหาประเด็น ที่จะเคลื่อนไหวหรืออย่างไรหรือว่ามีประเด็นอะไรที่อยากจะให้แก้ปัญหาก็พูดมาให้ชัดเจน
ทั้ง เป็นเจตนารมณ์ทั้งไป สืบหาข้อมูล หลักฐานอะไรต่างๆ ก็ยืนยันว่าเกาะกูดเป็นของไทยนะครับ ไม่มีประเด็นอื่นใดทั้งสิ้นนะครับ เกาะกูดเป็น ดินแดน ในราชอาณาจักรไทยนะครับ ทุกตารางนิ้วนะครับ เรามีพี่น้องประชาชนอยู่ที่นั่น ได้รับการยก ฐานะเป็นอำเภอ หนึ่งของจังหวัดตราดประเทศไทย เพราะฉะนั้นไอ้ข้อกังวลอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเฉพาะตรงเรื่องเกาะกูด ว่าเดี๋ยวจะมามีการเสียดินแดนบางส่วนจากเส้นอะไรที่เขาลากมาก็แล้วแต่เนี่ย ขอยืนยันว่าไม่มี
ก่อนหน้านี้นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ประธานศูนย์นโยบายและวิชาการพรรคพลังประชารัฐอ้างถึงมติครม.รัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเห็นชอบในหลักการให้ยกเลิก MOU 2544 ตั้งแต่วันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 2552 ค่ะซึ่งยังคงมีผลผูกพันถึงปัจจุบันจึงเรียกร้องให้แกนนำและสมาชิกในพรรคร่วมรัฐบาลในอดีตที่นั่งอยู่ในรัฐบาลนี้อย่าเอื้อประโยชน์ทับซ้อนกับผู้ที่มีอำนาจและกลุ่มทุน
ขณะที่สสพรรคพลังประชารัฐนะครับแถลงเตรียมลงชื่อส่งจดหมายเปิดผนึกไปถึงนายกครับให้ยกเลิก MOU 44 นะครับที่ใช้เป็นกรอบเจรจาแก้ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกรณีแบ่งปันก๊าซปิโตรเลียมแล้วก็น้ำมันครับ แล้วก็มองว่าต้องหาข้อยุติเรื่องอาณาเขตให้ชัดก่อนนะครับเพราะพบว่าขอบพื้นที่ด้านทิศตะวันตกของกัมพูชาที่ใช้เส้นเขตแดนในทะเลพาดผ่านเกาะกูดอาจหมายถึงเกาะกูดครึ่งหนึ่งเป็นของกัมพูชาครับ